ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สองครับก็คือก็คือวิธีการประกอบ ตัวโรตารี่นะครับ ตัว ไอ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ by เอ็ม ที นะครับ นี่ฮะอะไรที่ตัวที่มันเสียนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวที่หักก็คือตัวนี้นะครับ วิธีการประกอบนะครับ มันจะเป็นถาดสไลด์สองตัวนะครับเราก็ต้องวางนี้ลงไปก่อน สไลด์ไปด้านหน้าปุ๊บแล้ววางลงเข้าร่องนะครับอ่าแล้วก็สไลด์คืนนะครับ นี่นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวทำหน้าที่ปรับปรับโหมดนะครับผมโหมดกระแทกโหมดอะไร ต่อไปก็นี่ครับสปริง ใส่เข้าไปทางนี้นะครับแล้วก็เดือยตัวนี้นะครับให้มันเกาะก็ระวังกระเด็นหายนะครับ อ่านี่ฮะ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับใส่ไปแล้ว เห็นไหมฮะ ก็คือตัวนี้เลื่อนได้ นี่นะครับเลื่อนเลื่อนมาเพื่อปรับโหมดตัวนี้นะ <coughs> ก็เรียบร้อยต่อไปนะครับ เราจะมา ตัวนี้นะครับ จะวางตำแหน่งไหนก็พยายามดูตรงนี้ครับตัวนี้จะมีเดือย เดือยตัวนี้นะฮะ เพื่อมาล็อกกับตัวนี้ นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกตัวนี้ให้ไปขึ้นให้สุดนะครับพยายามหมุนยังไงก็ได้ให้ให้ลูกตัวนี้รวบให้ให้มันเลื่อนให้สุดนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ อ่านี่ครับให้อยู่ประมาณลักษณะนี้ เพราะตัวนี้จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ปึ๊บก็คือเลื่อนออกจากกันให้ทั้งสองตัวเลื่อนออกจากกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเอานี่มันจะมีเดือยอยู่สองเดือยนะฮะ ให้ลงร่องพอดีนะครับ นี่นะครับก็จะเข้าพอดี ส่วนตัวนี้ก็จะมารับตัวนี้พอดี นี่นะครับลงล็อกพอดีตัวนี้ก็จะเลื่อนปรับโหมดได้ เพราะตัวนี้ก็จะไปใส่ในเบ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป ก็จะมาประกอบใส่กับ body ตัวนี้นะครับ อันดับแรกก็นี่ครับลูกปืนจะมีเบ้าลูกปืนให้ใส่ลงไปก่อนนะครับ ก็หาไขควงอะไรที่ยาวๆแหย่ลงไปก็ได้นะครับให้มันเข้าร่องพอดี นี่ครับ ลูกปืนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนร่องตัวรูข้างล่างนี้ก็เป็นรูใส่สปริงนะครับผม ก็คือสปริงตัวนี้ เอา วิธีใส่ก็เอาคีม ปากแหลมนะครับคีบอย่างนี้ คีมปากแหลมนะครับจับไว้อย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ก็อยู่ประมาณลักษณะนี้ ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ถาดตัวนี้นะครับ ให้เอาด้านที่มีหัวตรงนี้ลงมานะครับให้ลงมาดันรับสปริงพอดีนะฮะ นี่ฮะจะอยู่ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ ก็คือมันจะมีมาโผล่ตรงนี้แล้วก็กดได้นะครับ ก็คือถาดสไลด์ปรับโหมดเหมือนกันนะครับ มันก็จะมาทำหน้าที่รับอ่ารับรับกับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปก็ทาจาระบีเลยครับผม อ่าเราใส่ชโลมเพื่อนี่นะครับให้ป้องกันการเสียดสีหรือว่าไงนี่เฉยนะครับไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ป้องกันเฟืองที่มันเสียดสีกันนะครับให้บีบ พอประมาณนะครับผม แล้วก็ใส่ไปหล่อลื่นตรงลูกปืนตรงนี้แคมลูกเบี้ยวให้ให้ดีนะครับ ถ้าใส่เยอะไปก็อาจจะทำให้สกัดของเราไม่มีโรตติ้งเราไม่มีแรงกระแทกได้นะครับ นี่ฮะชโลมชุดเฟืองเอาไปให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือขั้นตอนการใส่นะครับนี้สำคัญ พยายามดูนะครับถ้า ก็คือ ตั้งท่าไว้ตอนที่เราจะเอาเอาใส่นะครับ ให้ก้นตรงนี้ลงแล้วก็หงายอย่างนี้ขึ้นนะครับ เอาทางตัวปรับโหมดนี่หงายขึ้นนะครับ ใส่เข้าไป ปั๊บ อ่านี่ครับ ถ้าเราหมุนเราต้องถ้าใส่เข้าไปแล้วปุ๊บมันสนิทกันแล้วเราก็หมุนทุ่นดูนะครับทุ่นตัวนี้จะล็อกนะครับจะหมุนไม่ได้นะครับผม อ่าดูดีนะครับ ทุ่นตัวนี้จะล็อกก็คือจะหมุนไม่ได้ตัวนี้ก็คือปกตินะครับเราต้องมาใส่หมวดตัวนี้ก่อนทุ่นถึงจะหมุนได้นะครับ ต้องมาปรับปรับโหมดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวสีขาวที่เราถอดออก เราพยายามดูร่องตรงนี้ครับร่องตัวปรับโหมดตัวนี้ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ ให้ขั้นตอนนี้ให้ให้ตัวนี้เป็นร่องนะให้เป็นรูนะครับ เอาไขควงมาจิ้มเบาๆก็ได้ให้มันมีร่องนะครับ แล้วก็ดูตำแหน่งของตัวนี้นะครับ ให้วางไว้ที่ฝั่งนี้นะฮะตัวนี้ไปแหลมๆดูนะฮะ เข้าไปฝั่งนี้ปุ๊บ ก็คือฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ มันจะเข้าพอดี ปึ๊บลงไปอย่างนี้แล้วก็บิดครับหมุนหมุนลงนะครับ อ่านี่มาแล้วครับ ล็อกไว้ ให้อยู่ลักษณะประมาณฝั่งนี้ครับใส่ลงไปแล้วก่อนเราค่อยหมุนนะครับ แล้วก็ อย่าลืมสปริงตัวนี้นะครับ ตัวเล็กที่มันรองตัวนี้อยู่นะฮะ แล้วก็ปิดเลยนะครับ พยายามกดไว้นะครับ อ่าพอสนิทปุ๊บ หมุนเลยครับผมนี่ฮะจะหมุนได้ โหมดสกัดอย่างเดียวอันนี้ฟรี แล้วก็มาตรงนี้ก็เป็นโหมด เจาะกระแทกแล้วนี้ก็เจาะธรรมดาครับ พอเราใส่ตรงนี้ปุ๊บ เรามาสังเกตที่ทุ่นของเรานะครับเราหมุนทุ่นดู ทุ่นตัวนี้หมุนได้เลยนะครับหมุนเป็นฟรีหมุนอิสระเลยนะครับ ก็แตกต่างจากตอนที่เรายังไม่ใส่ตัวปรับโหมดนะครับผม ถ้าใส่ถ้าเรายังไม่ใส่ตัวนี้มันจะหมุนไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราใส่ตัวปรับโหมดเรียบร้อยแล้วก็สามารถหมุนได้เลยนะครับ ก็ประกอบขั้นตอนต่อไปก็ประกอบใส่กับตัวเครื่องเลยนะครับ อย่าลืมนะครับจะมีแหวนสปริงรองทุ่นนะครับ เราใส่เรียบร้อยแล้วก็ ยกทุ่นทุ่นเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ ล็อกเลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ใส่ดันสปริงถ่านใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ลองหมุนปรับหมดดูครับปรับซ้ายขวาถอยหลัง โอเค ลองลองก่อนก็ได้ครับถ้าประกอบหัวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งเจาะธรรมดานะครับดูจะหมุนไหม อ่าโอเคนะครับ หมุนแล้วนะครับ หมดเจาะกระแทกนะครับ อ่านี่ก็หมุนแล้วนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็หมดเจาะธรรมดาเจาะกระแทก ก็ง่ายๆนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปก็เป็นวิธีการประกอบตัวหัวนี้นะครับ อ่าสปริงก่อนนะครับสปริงเอาด้านเล็กลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฐานลูกปืนนะครับ ฐานลูกปืนลูกปืนสองลูกนะครับผมฝั่งคนละฝั่งนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็เหล็กรองลูกปืนตัวนี้ให้หงายขึ้นนะครับมันจะมีร่องอยู่ให้ร่องทางนี้หงายขึ้นนะครับถ้าไม่งั้นก็จะใส่ดอกไม่ได้นะครับ นี่นะ แล้วก็หัว อ่าหัวตัวนี้นะครับก็เปิด แหวนรองนะครับ แล้วก็ตัวกิฟล็อกนะครับ แล้วก็แหวนนี้ครับคว่ำลงครับ ทีนี้ใส่ยากนิดหน่อยนะครับเพราะมันฝืด อ่าลงแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหัวยางตัวนี้ครับตัวปิดนะครับ พยายามม้วนให้เข้าร่องครับ นี่ครับเป็นดอกนะ เอาก็ต้องต่อไปต้องลองลองใส่ดอกด้วยนะครับผม
เบอร์สองแรง
ตัวนี้ครับเรา
มีครับมีมีมี
นี่ครับ เราก็ปลดปึ๊บอ่าอย่างนี้แสดงว่าโอเคครับใช้ได้
เบอร์สองแรงอยู่มี มีสองตัวครับ
ลองอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวเจ๊มันจะมีตัวหนึ่งเออ เอาไปสองเลยวะ
เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการซ่อมสว่านโรตารี่ครับ รุ่น เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับผมของ MAKITA นะครับ
บอกโหลดเดี๋ยวเสียบเลย
by เอ็ม ที นะครับผม
ดีดีกว่าเอาเสียบดีกว่า
สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผม งั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจเกรียงไทยขอนแก่นของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ